ร้านค้าที่ดีมันก็ต้องเริ่มจากคุณภาพสินค้าที่ดีก่อน เพราะอย่าลืมว่ารถสภาพดีสถาบันการเงินก็ให้ยอดจัดดีเหมือนกัน เราว่าเขาเป็นมืออาชีพ เพราะฉะนั้นเราก็เลือกที่จะทำงานกับ inspection กับ one two car ค่ะ
สวัสดีครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
ตอนนี้เราอยู่กับคุณหลินนะครับผู้บริหารของ Best Service ไม่ทราบคุณหลินครับ Best Service นี่เราเปิดกันมานาน
ประมาณ สิบหก ปีแล้วค่ะ มาตั้งแต่คุณแม่ทำเลย เพราะว่าอย่างคุณพ่อเนี่ยก็คือดูเรื่องเอกสารรถยนต์ใช่ไหมของกรมการขนส่งทางบก
ครับ
เพราะฉะนั้นเนี่ยเราก็จะต้องตรวจกันตั้งแต่เอกสารรถยนต์เรื่องของสภาพคุณภาพรถยนต์เนี่ยไม่ใช่แค่ว่ามีรถมาสินค้ามาแล้วขายอย่างเดียวนะ ดูกันไปถึงว่าโอนได้หรือโอนไม่ได้ แน่นอนว่านอกจากซื้อแล้วได้สินค้าคุณภาพแล้วเนี่ยเอกสารก็ต้องถูกต้องด้วย
เรามีมาตรฐานการเอารถเข้ามาเนี่ยยังไง
สมัยดั้งเดิมใช่ไหมคะ ก็จะเห็นว่าเวลาลูกค้าเอารถมาขาย ก็จะต้องมีแบบผู้ซื้อเนี่ยแหละ เดินรอบรถเลยแล้วก็ใช้มือเคาะเคาะ
อืม อ่าเคาะ
เคาะ เคาะ พอถึงยุคเรารู้ได้ไงว่าเคาะแล้วอันไหนดี อันไหนไม่ดี เคาะแล้วเสียงใส เสียงไม่ใส
เอาช่างมาไงบางคนเอาช่างมา
แล้วรู้ได้ไงว่าช่างไม่แบบมาจ้างเราหรือมาล็อบบี้กับเรา แต่ทีนี้คือเพื่อให้ได้มาตรฐานดียิ่งขึ้น ตรวจสอบได้ ลูกค้าจะ recheck ได้ หรือจะดูออนไลน์ที่ไหนเมื่อไหร่ก็ได้ มันก็เลยต้องมีบริษัทที่เป็นตรวจสอบสภาพหรือว่า inspection เนี่ยเข้ามาเพื่อทำให้ลูกค้าเนี่ยเกิดความสบายใจมากขึ้น
คิดว่าสำคัญไหมกับการที่มีบริษัทที่เป็น third party เขาเข้ามาตรวจสอบให้เรา
จริงๆแล้วต้องบอกว่า mindset ของแต่ละคนไม่เหมือนกัน แต่ถ้าเราอ่ะมีบริการแบบนี้เพื่อให้ลูกค้าเนี่ยเกิดความมั่นใจ ลูกค้าก็จะบอก โอ้โห พอเห็นแล้วตรวจอะไรบ้าง เราก็จะมีรายละเอียดมี report ถูกป่ะคะ
ครับ
report อ่าบอกว่าอะไร โอ้โห อันนี้ตรวจไปถึงเครื่องยนต์ เอกสาร ทะเบียนรถยนต์ หรือแม้กระทั่งกลิ่นภายในรถ
อืม
ท่อไอเสีย หรือว่าคานหน้าคานหลัง คือมันหลายจุดมาก แล้วก็รายละเอียดเยอะมาก เยอะจนแม้กระทั่งว่าถ้าเดินมาดูเองด้วยตาเปล่า ทั้งวันก็ไม่หมด
แต่ผมทราบมาว่าทาง Best Service เนี่ยใช้บริการตรวจสภาพของ one two car Inspection เนี่ยแบบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ก็คือรถทุกคันทำไมถึงเลือกที่จะใช้กับวันทูคาร์
เยอะเลย ที่วันทูคา
เข้าใจป่ะมันมีหลายบริษัทแต่ทำไมถึงเลือกเรา
วันทูคาเนี่ยเดิมเนี่ยมีความชำนาญในเรื่องของเว็บไซต์ มีความรู้เบื้องต้นเฉพาะทางทางด้านรถยนต์อยู่แล้ว
อืม
ประกอบกับว่าเอาความรู้ทางด้านการตรวจสอบสภาพหรือ inspection เข้ามาผนวกด้วย เพราะฉะนั้นมันก็ทำให้ความละเอียดของการเจาะลึกถึงถึง detail ต่างๆเนี่ยมันดียิ่งขึ้น
แล้วอะไรที่ทำให้ประทับใจกับบริการของ one two car Inspection ครับ
น่าจะเป็นเรื่องความสม่ำเสมอ เรียกปุ๊บมาตลอด มี report ออกมาเงี้ยทันที ทั้งไม่ว่าจะเป็นที่เป็นกระดาษ หรือว่าเป็น พี ดี เอฟ พอสุดท้ายแล้วก็คือสามารถไปออนไลน์บนเว็บไซต์ได้ ลูกค้าก็เปิดดูจากที่ไหนก็ได้ ไม่จำเป็นจะต้องมารอให้ทางเราส่งเป็น report ให้เขา
พี่หลีครับแล้วตั้งแต่ที่ได้ inspection one two car เนี่ยเข้ามาแบบตรวจสอบแบบร้อยเปอร์เซ็นต์เต็มทุกคันเนี่ย feedback ลูกค้าที่เข้ามาดูรถกับเรามาติดต่อซื้อเราเป็นไงบ้าง
มันทำให้ลูกค้าเนี่ยมั่นใจขึ้น
ครับ
รถยนต์ที่เขาได้ดูผ่านทางเพจผ่านทางเว็บไซต์แล้วเนี่ยนะ สมมติอยากได้ Fortuner เหมือนกัน เขาก็ดูเทียบกันหลาย ๆ คันใช่ไหม แต่ว่า inspection เนี่ยมันเป็น report ที่แบบทำให้เขาเห็นถึงรายละเอียดที่มันลึกขึ้น เพราะว่านอกจากจะตรวจสอบทั้งสภาพภายนอกภายใน เขายังได้เห็นเอกสารรถยนต์สำเนาทะเบียนรถ แล้วก็รายละเอียดลึกๆที่เขาควรจะต้องรู้ก่อนที่จะเป็นเจ้าของรถยนต์คันนั้นๆแน่นอนว่าพอมาถึงหน้างานปุ๊บลูกค้าก็จะประหยัดเวลาได้เพิ่มขึ้น ไม่ต้องแบบมานั่งถามว่ารถคันนี้มาจากไหนทำอะไรยังไงมาบ้าง ก็คือมาถึงปุ๊บมาคุยเรื่องสินเชื่อรถยนต์ได้เลย มาคุยเรื่องการโอนกรรมสิทธิ์ได้เลย หรือแม้กระทั่งว่าตัวไม่ต้องมาส่งขึ้นรถสไลด์ไปได้เลยทั่วประเทศด้วย
แนะนำหน่อยได้ไหมสำหรับใครที่เอาในมุมลูกค้าแล้วกันคนที่จะหาซื้อรถมือสองไปใช้สักคันหนึ่งที่บ้าน
อย่างของที่ Best Service เนี่ยเราก็เตรียมข้อมูลเตรียมรายละเอียดต่างๆ ไว้แบบค่อนข้างครบถ้วนอยู่แล้วนะคะ บอกตามสโลแกนเลยคือดูรถไม่เป็นก็ซื้อได้ซื้อแล้วจบงบไม่บานปลาย มั่นใจได้ร้อยเปอร์เซ็นต์แล้วก็ดูได้เลยว่า inspection ในหน้าเพจเกือบทุกๆ คันเนี่ยนะเป็นเกรด A ทั้งหมด
และในมุมแบบเพื่อนร่วมธุรกิจแล้วกันแนะนำเลยได้ไหมเรื่องการตรวจสภาพหรือ
ร้านค้าที่ดีมันก็ต้องเริ่มจากคุณภาพสินค้าที่ดีก่อน เพราะอย่าลืมว่ารถสภาพดีสถาบันการเงินก็ให้ยอดจัดดีเหมือนกัน
อ่ะสุดท้ายนี้ครับผมพี่ดินฮะอยากให้ช่วยนิยาม inspection ของ วันทูคาร์ คืออะไร
เราว่าเขาเป็นมืออาชีพ เพราะฉะนั้นเราก็เลือกที่จะทำงานกับมืออาชีพ inspection กับ one two car ค่ะ